เออหนักจริงหมายถึงอะไร น้ำหนักเหรอ อุ้ยหนูทำไอ้นี่ตกแล้วมันก็ พังเลยอ่ะ iPad อ่ะ ดีค่ะคลิปลูกค้าเราในคลิปมีใครอุ้ยหนูร้อนมากเลย พี่เบียร์ไม่ขับรถเหรอ FC พี่เบียร์ครับ ออกมาดูหนูก็คือมาดูพี่เบียร์เหรอหรือไง ใช่เมื่อกี้หนูดูไลฟ์โกบอย ทุกคนในบ้าน ไม่แต่พี่เบียร์ไม่ได้ออกโอโอคลิปหนูไง อย่ารีบ bye อ๋อโอเคโอเคโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย ไปปรับแอปหนึ่งได้ปะ มันไม่ถึงอ่ะ อุ้ยหนูไม่มีอะไรพร้อมเลยอุ้ยขอโทษนะคะ ยังไม่รู้คลิป on แต่มีอ๋อ พี่หินบอกไม่ให้พูดเราไม่พูดเราไม่พูดเราอุ้ยเจ็บอ่ะ เจ็บสวัสดีค่ะอุ้ยเจ็บอ่ะชนเครื่องซักผ้า สั่งพิซซ่าไหมพิซซ่าเขาเตะบอลอยู่หรือเปล่า วันนี้สวยมากขอบคุณค่ะอ๋อวันอื่นไม่สวยใช่ไหม อุ้ยเดี๋ยวหนูพาไปลอยกระทงหน้าคอนโดแต่ว่าเดี๋ยวรอเพื่อนมาก่อน ตอนนี้เพื่อนคนหนึ่งนอนอยู่ อีกคนกำลังมา ดูโลกเอ้ยหนูตื่นเต้นนะพี่หินหนูตื่นเต้นครั้งอุ้ยขอบคุณค่ะมันคือครั้งแรกของหนูเลยเว้ยที่หนูมาไลฟ์ใน TikTok หมายถึงว่าของแบบตัวเองอะสวยไม่ไหวขอบคุณค่ะ น้ำไม่อาบ รู้ได้ไง อุ้ยพี่เขาพูดแรงอะน้ำไม่อาบอะแล้วมันเรื่องจริง อุ้ยเจ็บอะเขียวแน่เลยอะ ไลฟ์บ่อยๆโอเคค่ะทำได้ นี่แต่ว่าหนูไม่มีตู้เย็นนะข้างหลังหนูอะ เอ้ยเพื่อนมามึงออกไปได้ปะกูเขินอะ สวัสดีค่ะสวยกว่านี้ก็นางฟ้าเออ ไม่เห็นหลายวันมาแล้วหนูไม่สบาย น่ารักชุดโปมากหนูอยากเปลี่ยนมาก รอทริปไปต่างประเทศโอเคค่ะอุ๊ยขอบคุณหัวใจนะคะ อุ๊ยแต่ว่ามันจะถึงร้านจริงเหรอ อ้าวแซวกันแล้ว <laughs> รีบมารีบมา ชวนพี่นิกกี้พี่นิกกี้เข้ามาแล้วเหรอยังไม่เข้ามานะเขาเตะบอลอยู่หรือเปล่ากำลังถ่ายงาน กดหัวใจมันจะถึงจริงเหรอหนูเกรงใจอ่ะกดหัวใจ100,000เลยอุ๊ยขอบคุณนะคะ หนูเขินอ่ะ spoil คลิปพวกนี้ไม่ให้พี่หินมาให้พี่หินมา spoil รู้ได้ว่าเตะบอลไม่เขาลง story ไงโกบอยไลน์เมื่อกี้ ไปลอยกระทงก็นี่ไงหนูว่ารอลอยกะ อะไรนะ <laughs> กับ FC กดจนเตยคิวกินนิ้วละพี่เบียร์ไม่ขับรถหรอหรือว่า ทำอะไร พี่เบียร์อะไรเปล่าอะไรก็หนูเปล่า <laughs> มีคนขับพี่เบียร์อะไรก็หนูเปล่าส่วนพี่นิกกี้ลอยพี่นิกกี้เขาเตะบอลนะดี อังกฤษมีให้ลอยกระทงปะล่ะ <laughs> โอ้ยหนูเขินอะ ชวนพี่เบียร์พี่เบียร์ไลน์เปล่าอุ้ยทำไมหนูอ่านไม่ทันอะมีอ๋ออ่านไปแล้ว มันจะถึงจริงเหรอ หนูเกรงใจอ่ะพี่เบียร์ว่าไหม เออเออเออ ว่าไหม เออเออเออ ตัวเล็กอ่ะ เขาจะได้สอนเลย กดไงอ่ะให้มันเป็นหลายจอพี่บ้าบอกหนูหน่อย ทำไงอ่ะพี่เบียร์ พี่เบียร์สวัสดี
มายังมายังมายัง สวัสดีครับ
ทำยังไงอ่ะพี่เบียร์ให้มันจอย
อันนี้ต่อไงอ่ะทำไงอ่ะ
ไงอ่ะ
มันไม่เป็นอ่ะ อ่ะ
เอา ทำไงอ่ะกดที่แขกรับเชิญ อ่ะฮะกด
อันนี้ใครต้องกด พี่ทำอะไรไม่เป็นเลยนะ กดที่แขกรับ
อยากบอกก่อน หนูกำลังลอง อ๋อเออกดอะไรต่อ
อ๋อโอเค
เอาเรายังไงต่อ มันได้อย่างเงี้ยทำไงอ่ะ คุณค่ะแล้วไง ทำไงต่อไม่หนูกลัวเป็นเตะพี่เบียร์ออก แขกรับเชิญเลือกสองช่อง
ฮะ
มันไม่มี
จะเตะพี่แล้วเหรอ
ค่ะ ไม่ได้
เพิ่งเข้ามาเตะแล้วเหรอ
พี่เบียร์ทำไม่เป็นพี่เบียร์บอก
จะเตะแล้วอ่ะ
เกี่ยว
โอ้
มา
เลือกสองช่องเขาบอกเลือกสองช่อง
ไม่ได้ อ่ะ
เอาเนี่ยแหละเอาเนี่ยแหละเอาเนี่ยแหละเออว่ะพี่เบียร์หนักแล้วมาทุกไลฟ์เออว่ะ เฮ้ยต้องคีปลุก
ทุกคนดูช่องไทยโซโลยัง
ไม่ต้องดู เราไม่ต้องพูดเราไม่ต้องพูด ไม่ต้องดู
เนี่ย
จะฟ้องเจ พี่เบียร์ของจริง หนักแล้วเออหนักจริงใช่ น้องบ่าวบอกน้องพลอยลดจำนวนช่อง
อ๋อได้แล้ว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  อ๋อเข้าใจแล้ว เขาบอกว่า เปลี่ยน layout ก็คือ ฮะ
ฮะ ทำเป็นเปล่า ให้น้องบ่าวทำ
ไม่ไม่จะทำ
แล้ว หน้าแดงจังครับกินอะไรมาเราอ่ะหึ
ไม่ จะทำได้ไหมจะแบบ มีสิทธิ์ในการทำ
ไม่แล้วประเด็นคือตอนนี้ ติดอ่างมาแล้ว ทำไมมันไม่ค่อยได้ยินเสียงอะเพราะอะไรอะพี่ออกกันไหม เดี๋ยวคนอื่นจะไม่ได้ยินเรา พี่ไปก่อนไหมดีไหม เสียงเบาเนาะพี่ไปก่อน
ทิ้งหนูเลยอะ เอาแล้วกดไงต่ออะ <laughs> เอาแล้วมันค้างอีกคือไงต่อ <laughs> คือค้างอีกทำไงต่ออะ อ๋อหนูเสียงหายเหรอ ทำไงอะ ได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงหนูปะแต่ว่าจอตอนเนี้ยทำยังไงอะ เสียงชัดแต่ว่าเอาเราจอหนูคือหนูทำยังไงอะ โอ้ยอยากขายขำมา นี่ไงได้แล้วได้อุ้ยได้ยังอ่ะได้ยินได้ยินไปที่เดิมพี่บอกเราไปไงต่ออ่ะโอ้ยหนูปวดหัว ไปที่เดิมแล้วไปยังไงอ่ะ ไปที่เดิม ชวนพี่บ่าววุ่นวายไปหมดใช่หนูครั้งแรกหนูขอโทษนะคะครั้งแรกหนูขอโทษ ไปแล้ว <laughs> ที่สะดุด ทำไม่เป็น โอเคชัดมากแล้วหนูอะตอนเนี้ยหน้าจอคือ ทำไม่ได้อ่ะ ครั้งแรกก็แบบนี้ไม่เป็นไรน่ารักดีหนูขอโทษแล้วคือตอนเนี้ยไม่มีคนคุยกับหนูแล้วแล้วหนูต้องทำยังไงอะ ให้อภัยน้องโพหนูขอโทษ ทำยังไงอ่ะพี่ได้พี่เบียร์ไปแล้วแต่ว่าตอนเนี้ย หนูไม่อยากออกอ่ะ เลือก layer หนึ่งอ๋อ แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่ต้องออก นี่ได้ละ หนูขอโทษนะถ้ามันโลกอ่ะคือหนูครั้งแรกหนูก็เลยแบบ ไม่รู้อ่ะหนูขอโทษนะ ขอบคุณค่ะอุ๊ยไม่รำคาญหนูใช่ปะหนูขอโทษ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะแบบนี้นะหนูขายขำอุ้ยขอบคุณค่ะใกล้แสนแล้วอุ้ยขอบคุณนะคะอุ้ยเหนื่อยไหมอ่ะทุกคนเหนื่อยไหมถ้าแบบเหนื่อยก็ไม่เป็นไรก็ได้นะ ไม่ต้องขอโทษ ไม่คนสวยก็ทำผิดได้เพราะเมื่อกี้ทำผิดไปแล้วไง พอหายป่วยใช่หนูดีแล้วดีขึ้นแล้วค่ะ อุ้ย พี่เบียร์หนูขอโทษนะขอโทษพี่เบียร์นะ <laughs> พี่เบียร์อยู่ไหมอ่ะขอโทษนะคะเมื่อกี้มันวุ่นวาย พี่กดคนเดียวก็100,000แล้ว พี่หินมันยังไม่แสนไงประเด็นอะ ผิดก็พร้อมให้อภัยขอบคุณค่ะ อย่าทำเสียงอ้อนหนูไม่ได้ทำอ้อนหนูแค่รู้สึกผิด อุ้ยนี่ไงพี่บิ๊กขอบคุณค่ะเนี่ยใครอยากลอยกระทงอ่ะ ส่งกระทงได้นะ <laughs> ไลฟ์ถึงเที่ยงคืนได้อย่ายิ้มอย่ายิ้มทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำอะไร หนูกำลังงงกับ TikTok อยู่ <coughs> โอ้ยเสียงหาย พรุ่งนี้รอดูคลิปด้วยนะทุกคน เอ้ยหนูเขินอะ อย่าทำเสียงอ้อน แต่งตัวสวย เอาดีๆแบบนี้ตายเลย <laughs> เห็นหน้าน้องว่าอุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณกระทงนะคะใครอยากลอยกระทงก็ส่งกระทงได้ <laughs> จริงเหรอต้องเตรียมน้ำใช่ปะขอบคุณค่ะคลิปอะไรคลิปพรุ่งนี้พี่นิกกี้อัพคลิปไง ใช่พี่นิกกี้กำลังเตะบอลอยู่ค่ะ พรุ่งนี้รอไปถล่มเมนอุ้ยถ้าอุ้ยขอบคุณอุ้ย100,000แล้ว100,000แล้ว100,000แล้ว ออนเก่งเหรอ ขอบคุณค่ะ ใช่หนูไลฟ์ครั้งแรกอ่ะอุ้ยขอบคุณนะคะอุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยพี่เบียร์มาแล้ว พี่เบียร์หนูขอโทษเมื่อกี้มันวุ่นวายอ่ะ เดี๋ยวพาไปลอยกระทงอีก เท่าไหร่วะ 4 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวพาไปลอย ดีดเกินหนูดีดเหรอ เมื่อกี้กดยาวอุ้ยขอบคุณนะคะ กดให้มือแต่มันจะถึงร้านจริงเหรออุ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณทุกอันเลย ช่วงนั้นพลอยน้อยไม่หนูไม่น้อยหรอไม่น้อยหรอ ขอบคุณค่ะ พี่ลูกพี่เบียร์ปักหมุดตรงนี้ <laughs> อุ้ยคืออะไรอ่ะอุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ น่ารักมากเพิ่งไปดูเทปไม่เบื่ออีกเหรออันนั้นอะหนูดูเองหนูเริ่มเบื่อละ ไม่ถึงร้านไม่นอนเอาหนูก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน คอยสวยจังขอบคุณค่ะแสนจีนอุ้ยพี่จีนอย2 ล้านเลยเหรอ ขอบคุณนะคะ หานี่รายได้เงินด้วยเหรอได้ได้ได้ใช่ปะ ได้ปะหนูไม่แน่ใจอะแต่ว่าเมื่อกี้ไลน์เราได้กินเจ๊แดง ขอบคุณค่ะ อย่าไลน์ยาวเลยลูกพี่เบียร์ไลน์เปล่าอุ้ยพี่เบียร์ไม่ไลน์เราดีเขาลงไปแล้วเมื่อกี้ พี่เบียร์ขอบคุณนะคะเจ๊แดง ขอบคุณค่ะ จะไปออกรายการอีกไหม ไม่รู้ว่าจะมีรายการเอ้ยหรือว่าเป็นรายการพี่เบียร์ <laughs> ร้องเพลงไม่ร้องหนูร้องเพลงไม่ได้ ร้องไม่ได้อ่ะแต่ถ้ากินเจ๊แดงตลอดชีวิตเดี๋ยวจะร้องให้ฟัง มีแฟนยังไม่มีค่ะอุ้ยของตกไปหมดเลย จีหน่อยนะอุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ารักอะไอที่มันมีแบบฟิลเตอร์อะ หนูมา เอาเพื่อนหนูนอนอยู่ พี่เบียร์โอโอ จะถึง2 ล้านจริงเหรอ ขอบคุณนะคะ หัดงานพิธีกรไว้นะปีหน้าจะทำรายการหนูเขินอ่ะพี่ เรียกพี่ไม่รู้ว่าเขาอยู่เท่าไหร่ขอบคุณนะคะ ไม่หนูหายเพราะว่าหนูแบบคือหนูอะหายเพราะว่าเหมือนปกติอะหนูอะเป็นคนแบบนอนทำงานที่ห้องใช่ปะเราเป็นคนไม่ออกไปไหนแล้วทีเนี้ยมันไปทำงาน2 วันติดอะเรานอนน้อยมากนอนน้อยทั้ง2 วันเรากลับมาก็แบบ ไม่ไหวอะ ขอบคุณนะคะ เมื่อไหร่ ถ่าย รอออนคลิปหนึ่ง แล้วก็ไม่ได้ถ่ายแล้ว <laughs> รอพี่นิกกี้ชวนก่อน หนูเปิดบอทไม่ได้หนูอยากเปิดนะแต่ว่าหนูเปิดไม่ได้อะ